จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินพฤษภกันมังกรนะแล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิก ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูอันนี้ก็ครบ12ราศีเด่นๆก็จะมีเป็น Empress วันศุกร์นะแล้วก็Emperor ราศีเมษแล้วก็ The Lover คือราศีเมถุนนะในตอนนี้นะเรียกว่าเขากำลัง คิดอยู่เลยนะ น่าจะคิดที่จะไปต่อนะแต่ว่ากำลังทบทวนอยู่นะ7เหรียญนี่คือนานมากนะช้านะก็คิดที่จะเรียกว่ายังอยากไปต่อสานความสัมพันธ์อยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามีปัญหา3ดาบเลยนะถ้าไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เนี่ยแสดงว่าตอนนี้มีความ ทุกข์อยู่นะมีความเรียกว่าเป็นสามเศร้าหรือเป็นลักษณะของมือที่3หรืออะไรที่มีการสร้างความ เจ็บปวดให้กันนะแล้วก็มีรอยร้าวอยู่เลยนะก็คิดที่จะนะเขายังคิดอยู่นะว่าไปต่อได้ไหมนะแต่จริงๆคือ2ถ้วยอยู่ตรงนี้แสดงว่าก็อยู่ตรงที่คุณนะถ้าเกิดว่าเป็น2ถ้วยนะก็ยังรู้สึกรักชอบอยู่นะเป็นลักษณะของเชิงชู้สาวคู่รักนะแล้วก็ท่าน1ดาบนะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจได้แล้วนะชัดเจนในใจก็จะมีการเดินทางมาหาได้นะ Knight of Wands นะไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่ action ด้วยแล้วก็เป็นไพ่ของลักษณะการที่เขาไปเรื่อยๆนะแต่ว่าหันหน้านะบางสำรับหันหลังอันนี้หันหน้านะท้าชนเลยนะก็คือ มุ่งหน้ามาหาคุณหรือเปล่านะก็จบลงท้ายด้วย The Lover นะก็คือยังมีความรู้สึก รักชอบหลงไหลอยู่นะในลักษณะของ The Lover เป็นลักษณะเชิง เป็นแนวรักทางเลือกได้นะรักเรา 2-3 คนก็ได้นะแต่ในนี้เนี่ยดูแล้วอาจจะไม่ได้ เป็นขนาดนั้นนะก็คืออาจจะมีความหลงไหลมี passion ได้นะ The Lover เป็นอะไรที่ออกแนว เหมือนช่วงวูบวาบนะช่วงโปรโมชั่นนะก็จะอะไรก็ดีไปหมดนะมีความแบบตื่นเต้นเร้าใจอะไรประมาณนี้ไปเลยนะแล้วก็จะมีเป็นช่วงโปรนะทำอะไรก็ตามใจหมดเลยนะ หรือเขาอาจจะไปเจอคนใหม่หรือเปล่านะเป็นทางเลือกที่เขา มีความพึงพอใจชอบนะอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนใหม่ก็ได้นะแต่ตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังไม่ได้เปิดนะแต่รู้สึกชอบพออยู่นะมีมากกว่า2คนนะถ้าตรงนี้เป็นคุณนะเพราะว่ามีความเจ็บปวดหรือมีปัญหากันอยู่นะ3ดาบถึงกับชะงักต้องคิดเลยนะว่าจะไปต่อไหมหรือว่า ยังไงแต่ก็คือคิดไปต่อนะสรุปถ้ามี7เหรียญนะแต่เป็นช่วงที่แยกทางหรือห่างหรือว่ามีความร้าวฉานอยู่นะในตอนนี้นะส่วนข้างบนเนี่ยแนวนอนนี่คือเหมือนกับว่าถ้าไม่ใช่คุณหรืออีกคนนึงนะมีทางเลือกขึ้นมาเขารู้สึกหลงไหลคนนี้อยู่นะคนนี้เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีของเขาคนหนึ่งนะอาจจะเป็นคุณหรืออีกคนหนึ่งก็ได้นะข้างล่างนะเป็นคิงเหรียญนะคนนี้อาจจะเป็นผู้บริหาร COMD อะไรก็ได้นะเขาก็เรียกว่ามองเหรียญนี้นะเขาก็ ตัดสินใจได้นะคิดว่ามี Empress ในใจแล้วนะเพราะว่ามาขยายคิงเหรียญนะ Empress เนี่ยคือเป็นตัวแม่เลยนะก็เรียกว่ามีคนนั่งอยู่ในใจแล้วนะ เป็นที่หนึ่งนะเป็นลักษณะของภรรยาแม่เมียแฟนอะไรได้หมดนะมี เทียบมานะก็คือเป็นเหรียญนี้เหรียญใหญ่มากเลยนะแทบจะเป็นอังโลนะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่านะเพราะว่ามี2ถ้วยอยู่นะ2เหรียญนะยังคิดที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะ Infinity ไม่จบนะมาขยายด้วย Knight of Wands นะเขามาแน่นะแต่จะมาเมื่อไหร่แค่นั้นนะแต่มาเจอ7เหรียญนี่คือเรียกว่าช้ามากนะ แล้วก็ King of Cups นะ สร้างท่ารออย่างนี้เลยนะก็เรียกว่าจากการทบทวนพิจารณามาแล้วนะเขาตัดสินใจชัดเจนเด็ดขาดแล้วนะเขามีคนที่นั่งในใจแล้วนะก็จะมีการเข้ามา action แล้วก็เข้ามาในการสานสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องนะเพราะมี King of Cups อยู่นะคนนี้เป็นแนวเจ้าชู้คลั่งรักด้วยนะส่วน The Lover นะเดี๋ยวจะมีการติดต่อนะคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนก็ได้นะเพราะเป็นแปดไม้เป็นไพ่ของการติดต่อนะแล้วมาขยายใต้นี้ด้วย Emperor นะ Emperor เป็นคนต่างชาติแน่นอนนะแล้วก็คนนี้จะติดเป็นคนมีอีโก้นิดหนึ่งนะจองหองเขาจะอาจจะถูกเลี้ยงดูมาด้วยการที่ว่าจะต้อง ยกยอปอปั้นหรือให้คำอะไรอะความเคารพกับผู้ใหญ่หรือใครก็ตามแล้วเพราะฉะนั้นเวลา ในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะติดนิสัยที่เรียกว่าความเคยชินนะทุกคนจะต้องเคารพหรือว่าต้องเกรงใจต้อง มีความเหมือนยกให้เขาเป็นที่หนึ่งความสำคัญนะถ้าเป็นลักษณะของสามีหรือแฟนนี่เขาก็จะต้องให้ priority เขาก่อนเขาต้องสำคัญนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในรักทางเลือกก็ตามนะคุณอาจจะให้เขาไปเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือเปล่านะเพราะตอนนี้คุณอาจจะไปมองคนอื่นด้วยหรือเปล่ามันถึงได้มี The Lover ขึ้นมานะรักทางเลือกนะหรือถ้าไม่ใช่ก็คือเขายังมีความหลงใหลพิศวาสหรือคุณรู้สึกมีบางสิ่งที่เป็น passion กับเขาอยู่นะ The Lover เป็นลักษณะของ passion ได้นะนอกจากรักทางเลือกนะเพราะฉะนั้นคนนี้มีความเป็นต่างชาติหรือคนจากแดนไกลสูงมากนะเพราะเป็น Emperor กับแปดไม้นะอาจจะ คุยติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์อยู่นะแต่ว่ามันเป็นแนวมาเร็วไปเร็วนะ The Lover นะมันไม่ได้มั่นคงแบบ สองถ้วยนะสองถ้วยจะเป็นลักษณะของอะไรที่ให้ซึ่งกันและกันเท่าเทียมกันแล้วมีแค่คนเดียวในใจนั่นเองนะน่าจะเป็นซีกซ้ายเนี่ยสองแถวน่าจะเป็นคุณนะแต่อาจจะมีปัญหาสามดาบนี้ไม่รู้เพราะคนนี้หรือเปล่านะที่เป็น The Lover นะส่วน Empress ก็ยังไงที่หนึ่งนั่งในใจอยู่แล้วนะ ซีกขวานี่ก็อยู่ที่ว่าเป็นคุณหรือเขาที่ทำให้เขาเบี่ยงเบนไปสนใจสิ่งที่มันมี passion หรือความหลงใหลบางอย่างอยู่นะอาจจะเป็นตัวคุณหรืออีกคนนึงก็ได้นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้